สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook ชาวเลี้ยวครับ คือเก่าครับมื้อนี้ มีเมนูแนะนำครับมื้อนี้คลิปหน่อยหลายครับคอนเทนต์บ่ได้มาจัดมาครับมื้อนี้ ลาบหมูครับ เบิ่งดูพี่น้องสีสันผักเต็มไปหมดครับแล้วมีเมนูอีกเมนูนึงครับเห็ดเปรี้ยวท่าน เคยกินบ่พี่น้อง ผมก็บ่เคยกินเนี่ยครั้งแรกครับ ที่ลองซิมเบิ่งว่าเป็นจังไดครับ ของไทยเมืองกาญครับเพิ่นเฮ็ดว่าเห็ดเปรี้ยวครับผมก็อยากลองว่าเป็นจังไดนะมาคำแรกแหกหมานพี่น้อง ลองเห็ดเปรี้ยวเลย มาพี่น้องมาน้ำกัน แซ่บๆคำแรกแหกหมานครับ เจ้าครับ มาลาบกันนะ เมนูโปรดครับลาบลาบหมู จัดไปคำแรกแหกหมานครับมา คำยังไงเนาะ กินให้พี่ให้น้องเพื่อพี่น้องพ่อคำแรกแหกหมานมา มาพี่น้องอ่ะ หมึกแตงจากสวนครับ สวนตลาดนะครับ สุดยอด